ทีนี้พาไปสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวกันดีกว่าค่ะ ไปกันที่จังหวัดพังงาค่ะอบต.คลองเคียนนะคะ
ค่ะ
ร่วมกับอุทยานอ่าวพังงานำสื่อมวลชนค่ะสำรวจแหล่งท่องเที่ยวสุด Amazing ในทะเลอ่าวพังงาค่ะ ที่ท่าเรือบ้านคลองเคียน ตำบลคลองเคียน อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา นายอุทิศ มัจฉาเวช นายกอบต.คลองเคียน พร้อมด้วยนายประภาวินหยางหลัง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา ที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพังงา ได้นำคณะสื่อมวลชนและก็นักท่องเที่ยว ลงเรือหัวโทงไปเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวทะเลอ่าวพังงา ในพื้นที่คลองเคียน ซึ่งขณะนี้ก็เป็นจุดท่องเที่ยวที่กำลังเป็นกระแสให้ความสนใจ แล้วก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ เพื่อสร้างการรับรู้ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักมากขึ้นรวมไปถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวของชาวบ้านในชุมชนด้วย
โดยแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในตำบลคลองเคียนค่ะประกอบด้วยจุดชมวิวเสม็ดนางชีและเกาะห้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังมีนักท่องเที่ยวมาเยือนแต่ละวันเนี่ยเป็นจำนวนมากทั้งชมวิวแล้วก็พักผ่อนที่เสม็ดนางชีในส่วนของนักท่องเที่ยว one day trip ที่มาจากจังหวัดภูเก็ตก็จะนิยมไปพายเรือเล่นที่เกาะห้องแล้วก็ยังมีเกาะละวะใหญ่อีกจุดท่องเที่ยวที่กำลังเป็นกระแสในปัจจุบันถ้ำนกกระเรียนที่ภายในมีหินรูปร่างแปลกคล้ายกับหัวของนกกระเรียนนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดก็คือแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์เขาพระอาจเท่าก็จะมีภาพเขียนสีโบราณอยู่บนหน้าผาด้านทิศตะวันตกของภูเขาซึ่งเป็นภาพเขียนด้วยสีแดงแบบเค้าโครงรอบนอกแล้วก็มีแบบระบายเงาทึบบางภาพนี่ก็เป็นภาพสัตว์อย่างเช่นภาพปลาภาพกุ้งบางภาพก็เป็นภาพขนาดใหญ่มากซึ่งมองๆแล้วเนี่ยอาจจะคล้ายกับภาษาโบราณหรืออาจจะมองแล้วเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะคะบางภาพก็เริ่มที่จะเลือนหายไปตามกาลเวลาแล้วด้วยค่ะ
ในส่วนของเชิงเขาสุสานหอยนะคะ ที่มีซากเปลือกหอยทับถมเป็นชั้นๆนับล้านตัวสำหรับการท่องเที่ยวทะเลอ่าวพังงาในพื้นที่คลองเคียน ก็สามารถติดเรือนำเที่ยวของชาวบ้านไปที่ท่าเทียบเรือบ้านคลองเคียน แล้วก็ท่าเรือชุมชนบ้านหินร่มได้ค่ะ
เห็นบรรยากาศแล้วน่าไปท่องเที่ยวเหมือนกันนะโดยเฉพาะเสม็ดนางชีจุดชมวิวเขาบอกว่าที่นี่สวยมาก
ค่ะ ไฮไลท์ต้องไปให้ได้เลยนะคะ
ใช่นะคะราคาที่แพ็คก็ไม่เบาด้วยนะฝั่งนั้น
ถูกต้องค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นก็ไปช่วยกันอุดหนุนผู้ประกอบการในพื้นที่กันนะคะ
ต้องมีเงิน ค่ะ